<laughs> คือแต่งตัวจั่งซั้นมื้อนี้ ฮะ แต่งตัวทรงนั้นมื้อนี้ เอา งานเข้าอีกแล้วครับพี่น้องวันนี้ครับ พอดีมี FC ครับ อยากได้ทรายครับ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับที่หนองวัวซอ เอาเฉพาะแม่อย่างเดียวครับ เอาคันเดียวครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ เที่ยง
เฮ็ดคลิปยังกับว่านคือตลกแท้
อะ
คลิปยังว่านคือตลกแท้
ข้อยัง
ฮะ <laughs> เราจะไปเอาทรายกันครับผม ที่ร้านวัสดุเนี่ยครับ ตรงข้ามสมเมืองนะครับ สาวตั๋นว่าจะขับรถตักครับวันนี้ครับ ไปชมกันครับว่าจะขับได้ไหม รถแมคโครก็ขับแล้ว รถพ่วงก็ขับแล้ว เอาไปอย่างนี้เข้าไปเนี่ย ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเทสดูสักสองมุกกีครับ เดี๋ยวให้สาวตั๋นเทสสักสองมุกกี
ฮะ
พูดละสองมุกกี
เออ พี่ใส่หน่อยนะ
เอาลองเบิ่ง
เอาใส่เลย
เดี๋ยวให้สาวตั๋นขับรถ ถ่ายให้นะครับ
เยี่ยม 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 <laughs> พุ้นเด้อ อ้อมพุ้นเด้อ ไม่
โอ้โห ขับเองเลยครับ ขับเองเลยแม่นบ่เนี่ย จัดเองเลยวะ
บ่ได้ขับโดนแล้ว จำบ่ได้แล้ว
ฮะ
บ่ได้ขับโดนแล้ว
เร่งเครื่องยังไง กี้ผมขับมานะครับ แต่สาวตั๋นจะขับนะครับทีนี้
อันนี้เบรกก่อน
ฮะ
อันนี้ยัง
นี่ละเบรกอะ
จำบ่ได้ เราบ่ได้ขับ
นั่นเบรก
สิบ่แล่น
มันเป็นเกียร์ออโต้
แล่นตามรถเจ้าของก็คือ
เร่งเครื่องจักหน่อยได้ไหมเนาะ เร่งเครื่องให้จักหน่อยแน่ เร่งเครื่องอีก ยกขึ้นอีก เร่งเครื่องขึ้นได้ไหมเนาะ ละ เข้าไปอีก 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 ยกขึ้นอีก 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 เออ เข้าไป ไปอีก มันเข้าไป เข้ามา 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 ยับเข้ามา ยับเข้ามา
อีกว่ะ
ยับเข้ามาอีก <laughs> โอ้ย มันบ่ต่ำดอก เอาเนี่ย เทลง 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 เทเลย เออ <laughs> เอ้ย
ไปไหนไปไหน
เกียร์ถอยกันนั่นดิ ดึงไปทางหลัง เออ นั่นละ เออ ละ เดี๋ยวซุปเปอร์ยาวจะลองโซโล่ครับ
ซุปเปอร์ยาวโซโล่ เฮ้ยกระบะ กระบะควาย โอ้ยนี่แม่ โอ้ย เสียนมาสั่นเพิ่นว่า ฮะ กลางๆก็ได้ เออ ฮะ อีกห้าตัก
ครับ
สัมผัสดู
เป็นสองตักเจ้า <laughs> เดี๋ยวให้ตันสองตักครับ เดี๋ยว มันสิบิดโตไงวะ <laughs> เอา
จะใช่ก่อนจะดัง
เพื่อให้ได้มุมที่ดีครับ
ตลก เบิ่งมันตาดังแล้ว
ไป
เฮ้ย เก่ง ลงรถมารับประกันได้เนี่ย โอ้ย ลงรถอะ
เราจะได้ตรงนี้ โอ้ย ตักเต็มดีเถอะวะ ตักเต็มดีเถอะ
มาตรฐานเนาะ
โอ้ มาตรฐานเลย ไปทางเก่าพุ้นละ
ไป
ทางพุ้นมันขาดกระบะอยู่ แต่ว่าทางนี้มันเต็มแล้วแหม ทางพุ้นมันบ่มีทรายอย่างเม็ด มีทางเดียวนี่ อีกสองตักว่า เลี้ยวครับ
ทำแล้วแน่นอน
ฮะ เนี่ยใส่ซื่อกลางเนี่ย นี่ ซื่อห้าวสอง ซื่อห้าวเลยนะ เลย ไปเลย ไปพอละ ฮะ พอละมั้ง มาอีก เออ เดี๋ยวต้องมาเข้าทางนี้บ้าง ตัน อ้อมมาเข้าทางพี้เลยเด้อ เอามันละ เข้ามา เข้ามา ไป โอ้โห ว้า ดำเลย ดำเลย ฮะ ผู้หญิงอะไรเก่งไปเสียทุกเรื่องเลยครับ <laughs> ครับ เป็นสุยางครับ อันนี้ก็ยังไม่เคยจับนะครับเนี่ย เอา โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ เดี๋ยวพอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขับรถคันนี้กลับก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามดูภารกิจ เอาทรายไปส่งนะครับ กันต่อนะครับผม โอ้โห เบิ่ง <laughs> มันมีแต่ทางนี้ครับ ทราย ทางพุ้นบ่มี เอา ไม่เป็นไรครับ มันไม่เสมอครับ ใส่ทรายไม่เสมอ มันก็ทำให้รถวิ่งไม่ดีครับ เวลาเทสมมติว่าเอียงมันก็อันตรายด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปนี้สวัสดีครับ